ผักกะแยงวันนี้ไปไหนหมดวะ ได้สักกำได้
นู่นพี่หลวงจงไหมอะหนู แกทำอะไรแก พี่หลวงจง
โอ้ ว่าพรือน้อง ไหนมาแต่ไหนแล้ว
ทำอะไรอัน
พี่หลวงมาเก็บผักเหนาะเลยนี่ นี่ได้ผักกะแยงเดี๋ยวเจย แล้วก็ยอดมุ้ย ได้ทีเหนาะแล้ว
อ๋อ
ไปกินข้าวกับพี่หลวงวะ
ไม่เอา ตามบายพี่หลวง น้องเอากล้วยมากกว่า
ฮ่า ได้กล้วยก้อยแก่แล้ว พอได้เหนาะต่อเดียว
เอ็นพี่หลวงชอบ
อันนี้ชอบเลยนี่ เอ็นเอามาเท่านี้
เอาแต่วันก่อน เดี๋ยวก็มาฝากแล้ว
ไปกันนั้น ไปกินข้าวพี่หลวงวะ เดี๋ยวพี่หลวงไปกินข้าวก่อน
ตามบายเลย
ไอ้ผักเหนาะได้ลุยเม็ดแล้ววันนี้ หนูแกงเบื่อปรุงแล้วหนู ไอ้ว่างอีหลังผักเหนาะอยู่ เอ้ย กินข้าวอีกแล้ว ไป ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหลาวาพี่น้องเอ้ย วันนี้กินข้าวเที่ยงกับพี่หลวงนะครับ ก็มาแลกับข้าวของพี่หลวงครับ วันนี้ว่าพี่หลวงจงแกงอะไรพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่หลวงจงแกงปลาทกพี่น้อง กับหน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ย แลตา อ้าย ยวบยวบพี่น้อง อ้าย แล้วก็มาแลน้ำชุบของพี่หลวงนะครับ น้ำชุบของพี่หลวงแลตาครับดิ วันนี้พี่หลวงจงทำน้ำชุบยำพี่น้องเอ้ย กวานหัวหอมลูกโดดใส่ไปครับ แล้วก็นี่พี่หลวงจงทอดปลาเค็มครับพี่น้อง ปลาเค็มครับพี่หลวงจงทำเองนะครับ แลตาพี่น้อง อ้าย แล้วก็มาแลผักเหนาะพี่น้อง ว่าผักเหนาะพี่หลวงจงมีไรมั่งนะครับ วันนี้มียอดมะรุมพี่น้องเอ้ย แล้วก็แส้ครับ แล้วก็เจี๊ยบครับ ลูกหนุนอ่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ลูกกล้วยแก่ครับ ผักกะแยงครับ ยอดมุ้ยพี่น้อง ยอดโดนครับ ผักกาดร่ายพี่น้องเอ้ย ชีล้อมครับ ชะอมครับพี่น้อง ลูกเนียงสมานครับ แลตาพี่น้อง กว่า กว่า ก็ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้องเอ้ย มาตาครับพี่น้อง กินข้าวกับพี่หลวงจงวา เดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงก่อนนะครับ วันนี้แกงปลาทกพี่น้องเอ้ย กับหน่อไม้ดองครับ แลตา หลายวันแล้วครับ แกงส้มไม่ได้แกงพี่น้องเอ้ย ยวบยวบพี่น้อง สักกำก่อนพี่น้องเอ้ย แลตาครับ ชีล้อมครับพี่น้อง เลยครับพี่น้องเอ้ย ต้องน้ำชุบเลยครับ ได้แรงพี่น้องเอ้ย เลยครับพี่น้อง เราเค็มนิดครับ ได้แล้วครับ ผักกะแยงครับพี่น้อง ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษเพครับ ผักหน่อของพี่หลวงครับ เลยแล้วมั้ง แส้ครับพี่น้อง เลยครับพี่น้องเอ้ย ขอโทษนะครับพี่น้อง ปากลุละมั่งนะครับ เลยแต่พี่น้อง เลยท่านพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามทีนะครับ พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวแต่พี่น้อง เลยตาพี่น้อง น้ำนิดพี่น้อง